ค่ะฮอดบ่ฮู้จักกันจังได๋คือกล้า
สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาบุกฟาร์มหนู
เอ้า โอ้ย ผมต้องเคยพ้อเด้อ
เพิ่นเลี้ยงหนูจั่งใด เฮ็ดเทคนิคจั่งใด คิดจั่งใด จั่งใดมาเลี้ยงหนู
เอาเลขบัญชีมา
มาลงบัญชีนี้ให้หน่อยค่ะ
ครับ อันนี้คุยกับลูกค้าอยู่ ไปสัมภาษณ์กันเลยครับ
อ๋อ อันน่าสิโทรผิดครับ <laughs> ครับผม มันหลายเบอร์ครับผม ครับ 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 โอเค ได้ครับผม ครับ พร้อมมื้อใดจั่งมา ครับ ครับ ครับผม ครับ จนวินในมื้อหนึ่งผมก็ได้
ฟาร์มหนู
เดี๋ยวบ่าย 2 โอนคืนให้เพิ่นว่า
เดี๋ยวสิเลี้ยงหนูหน่อย
โอ้ย บอกแต่อยากหัว
เอาเลขบัญชีมาว่าซั่น
อ่ะ เอายังปะ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำยืนฟาร์มนะครับผม
ครับ
ตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำยืนนะครับผม ตำบลยางใหญ่นะครับ บ้านคำสะอาดนะครับผม นะครับผม นี่ก็ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ฟาร์มหนูนะครับผม
ครับ
ว่าเป็นจังไดเนี่ยนะครับผม
มาถามเทคนิคการเลี้ยงหนูคิดจั่งใดเดี๋ยวมาเลี้ยงหนูทีแรก
ครับผม ก็ที่แรกอะ มันรู้สึกว่ามันแซ่บนะครับหนูนี่ แล้วก็มันหายากขึ้นนะครับ
แม่
เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ก็เริ่มหายากขึ้นตั้งแต่พุ้นแล้วนะครับ บ่แม่นหายากขึ้นแต่ทุกมื้อนี้ ก็ครอบครัวก็มักกินนะครับ บ่คิดว่าสิได้ขายนะครับ คือเลี้ยงด้วยความมักก่อนนะครับผม เลี้ยงด้วยความมักก่อน แล้วพอเฮ็ดไปเฮ็ดมานะครับ มันก็ได้ขายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าออกจากงานมานะครับผม มาเฮ็ดเป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะครับผม ที่แรกเฮ็ดอยู่อำเภอม่วง 30 ครับ พอดีมาได้เมียอยู่น้ำยืนก็เลยย้ายมานะครับ นะครับผม
น้ำยืนนี่สาวงามเนาะ
ครับ <laughs> หมากไม้ก็แซ่บ ทุเรียนก็แซ่บนะครับ ทุกอย่างนะครับ
เดี๋ยวมาขอเทคนิคการ
ครับผม
เลี้ยงหนู เพิ่นสิบอกวิธีเลี้ยง เวลาเฮ็ด ผู้ใดสนใจก็ตั้งแท็กเพิ่นมาขอเบอร์โทรนำ
ครับผม ครับ
โทรมาถามอยากเลี้ยงหนู
การเลี้ยงนะครับผม การเลี้ยงหนูนี่สำคัญสุดคือ ต้องเฮ็ดระบบน้ำให้มันได้ แล้วก็ความสะอาดในบ่อให้มันได้ครับ ซึ่งความสะอาดนี่มันก็ต่อเนื่องกันมาจากระบบน้ำนะครับ ถ้าระบบน้ำได้ปุ๊บ ความสะอาดมันสิได้ทันทีนะครับผม มันสิได้ทันทีนะครับ อ่ะ พาพี่น้อง
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งหนู
อ่ะ นี่ครับ ระบบในบ่อนะครับ
ไปเบิ่งหนูสาวๆ หนูสาวๆ บ่แม่นหนูคาเฟ่
นี่ครับ เบิ่งระบบก่อนบ่ นี่ครับ ในบ่อเฮามันสิสะอาดนะครับผม อันนี้คือถารอคู่อยู่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาลงเข้าคู่นะครับ นี่เป็นหนู 4 เดือนนะครับ น้ำหนักก็ประมาณโล 1 ขีด โล 2 ขีดนะครับ
4 เดือนบ่นี่ โล 4 ขีด
ครับผม โล 1 ขีด โล 2 ขีดประมาณนี้ครับ 4 เดือนนะครับ
บ้านนี้ปอกหนึ่งนี่ เอาไว้ได้จักโต
ก็ถ้าเฮาผสมนี่ก็คือ 1 ต่อ 1 ครับ ตอนนี้ถ่าตัวเมียอยู่นะครับ นะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเอาตัวเมียมาลงนะครับ 1 ต่อ 1 เฮาก็ถ่าเก็บลูกอย่างเดียวครับ เลี้ยงหนู การเข้าผสมหนูเฮาจะใส่แค่ 1 ต่อ 1 นะครับพี่น้อง นะครับผม เฮาจะใส่แค่ 1 ต่อ 1
บ้านมันผสมนี่ จักเดือนจั่งสิออกลูกมา
ถ้ามันผสมติดเนาะครับเนาะ มันจะ 25 มื้อก็ออกลูกเลยครับหนูนะครับผม ออกลูกเลย อันนี้ผมไล่ตั้งแต่มื้อเอาลงผสม แล้วก็จนไปถึงมื้อใดที่มันออกลูกไวสุดนะครับ ผมลองไล่เบิ่ง ออกลูกไวสุดคือ 25 มื้อนับแต่มื้อแรกนะครับ
บาดนี้
ประมาณนั้นนะครับ
เฮาฮู้ได้ว่ามันพร้อมผสม
พร้อมผสม
พร้อมผสม
ก็คือหนูนี่
เบิ่งจั่งใด
หนูนี่สิพร้อมผสมนี่ มันสิพร้อมบ่พร้อมกันนะครับ คือถ้ามันได้เกณฑ์เฮาจับเข้าคู่เลย ซึ่งเฮาสิจับเข้าคู่ ถ้าโดยทั่วไปที่มือใหม่ผมสิให้ไป อันนี้คือมันเป็นหนูที่อายุ 4 เดือนกว่าแล้ว เฮาสิบ่ใส่รุ่นนี้นะครับ เฮาสิใส่รุ่นอายุ 3 เดือนกว่าๆนะครับผม ไม่เกิน 3 เดือนครึ่งตัวผู้ ตัวเมีย 2 เดือนไม่เกิน 3 เดือน จับเข้าคู่กันไว้ เพื่อที่จะ ตัวนี้มันเป็นหนูมันยังบ่ทันพร้อมผสมนะครับ ซึ่งมันใกล้สิพร้อมแล้ว เฮาต้องเอาเข้าตั้งแต่ส่ำนี้ เพราะว่าป้องกันการกัดลูกนะครับ ซึ่งกว่าเขาสิมีลูก กว่าเขาสิผสมพันธุ์กันได้ คือในช่วงที่เฮาเข้าผสมนี่คือตัวเมียกับตัวผู้นี่ มันยังบ่เป็นสัตว์นะครับ มันยังบ่เป็นสัตว์ แล้วเขามาคลุกคลีอยู่นำกัน โดนไปโดนมาบาดนี้ กว่ามันสิผสมพันธุ์กัน มันก็สิใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งเป็นอย่างต่ำนะครับ
ให้มันจีบกันก่อน
แม่นครับ คือคน
คลุกคลีกัน
<laughs> ให้เขาคลุกคลีกัน เขาสิมีความไว้ใจกันนะครับ ถ้าเขามีลูก เขาบ่เพียงแต่สิบ่กัดครับ เขาสิเลี้ยงลูกซอยเมียเขาพร้อมเลย
ถ้ามาปุ๊บปั๊บมันสิกัด
แม่นครับ บางครั้งถ้าเฮาเอาหนูพร้อมผสม แต่ว่าอันนี้ของผมมันเฮ็ดเป็นแล้ว เฮ็ดจั่งใดแล้ว ผมก็เลยเฮ็ดจั่งใดก็ได้จังซี่เนาะครับเนาะแต่มือใหม่ผมสิบ่แนะนำนะครับ
ครับ
ปัญหามันสิหลาย เฮาสิแก้ไขบ่ทันนะครับ
สำคัญ สำคัญ แม่นครับ คือมือใหม่นี่แหละ
ถูกต้องครับผม ผมก็เลยหาวิธีจั่งใด เพิ่นเอาไป คันผมเอาให้รุ่นพร้อมผสมไปนี่ มันกัดลูกเพิ่นก็ด่าผมขึ้นมาคือเก่าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ฮู้จักอะนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยหาวิธีเอาหนูใกล้พร้อมผสมให้ลูกค้าไป
ต้องเอาไปเลี้ยงนำกันก่อน
ถูกต้องครับผม ประมาณจักครั้ง อย่างน้อยก็ต้องมีครึ่งเดือนครับ มันจั่งสิเซื่องกันได้ ครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งประมาณนี้
บาดจักเดือนมันผสมเลย เลี้ยงตั้งแต่มื้อเลี้ยง
เอาไปนี่ก็ถามว่ามื้อใดนี่เฮาสิบ่การันตี 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหนูจะเป็นสัตว์ไม่พร้อมกันเนาะครับเนาะ ตัวใดเป็นสัตว์ไวสิเซิงก่อน ตัวใดบ่เป็นสัตว์ มันก็สิถ่า ตัวผู้นี่บางที 3 เดือนครึ่งก็เซิงได้ 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนแล้วแต่ บางตัวเป็นปีจึงเซิงนะครับ แต่ส่วนหลายมันสิอายุประมาณ 4-5 เดือนมันก็เซิงแล้ว ส่วนหลายนะครับ ส่วนหลาย ซึ่งเฮาเวลาเอาไปนี่เฮาก็ต้องให้อาหารตามเกณฑ์นะครับ เพียงแต่เฮาให้อาหารตามเกณฑ์ซื่อๆ วันละ 2 ช้อนต่อตัว ให้อาหารตามเกณฑ์ไปเรื่อยๆครับ มันสิท้องยามใดเดี๋ยวมันจัดการของมันเอง เฮามีหน้าที่แค่ให้น้ำกับให้อาหารครับ การเลี้ยงหนู ง่ายๆครับพี่น้อง ครับ บ่ได้ยากหยัง ถ้าเขาพร้อมมันบ่ฟังหรอกครับ ถ้ามันเป็นสัตว์นี่มันบ่ฟังแน่นอนนะครับผม นะครับ
พาไปเบิ่งหนูตัวใหญ่เนี่ย
ครับผม ได้ครับ
โอ้ย ตอนสอนเนี่ย
ครับผม เอา <laughs> เพิ่นมาก่อนแล้ว
เพิ่นมาจองไว้ลูกค้า
ครับผม เบิ่งครับ ทางนี้ครับ โอ้ยพี่ครับ
หึ
หนูตัวละ5,000บ่ซั่นล่ะ
ตัว5,000อยู่ครับ ซึ่งผมลดน้ำหนักมันแล้วนะครับ
ตัว5,000นี่จักโล
ตอนสีซื้อมานี่มัน2 โลครับแต่มันสมบูติด ผมเลยมันลดน้ำหนักลงนะครับ
มันมันอ้วน
แม่นครับ เห็นผสมกับตาเลยแต่ว่ามันบ่ติด
อืม
นะครับสองแม่เลยเพราะผมมาลดน้ำหนักให้กินแต่หญ้าอย่างเดียว เดือนกว่าน้ำหนักลดลงเหลืออยู่โล5 ลงไป5
อืม
ขีดครับ
โอ้
ติดเรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งลูกมัน
โอ้ ถ้ามันหลายนี่ มันสมบ่ได้
น่าจะจังซั่นครับ คิดว่านะครับ มันต้องเอาให้มันพอดีพองามนะครับเนาะนี่คือจังสีครับที่ภาพเบิ่งนะครับหนูในคอกนะครับพี่น้อง
ถ้ามาค้นเคล็ดลับการเลี้ยงหนูผู้ใดอยากเลี้ยงหนูพี่น้อง
ครับ
จังมา
นี่ครับพี่น้อง
อืม
นี่ครับก็คือปล่อยให้เขาอยู่น้ำกันพ่อแม่ลูกเลยนะครับ
อืม
ครับนี่ครับพี่น้องให้เขาอยู่น้ำกันเลย
เบิ่ง
ครับอันนี้เป็นหนูแค่ประมาณ4 เดือนกว่าๆนะครับผม
โอ้ยหนู4 เดือน
นี่ครับผม
เบิ่งนะครับพี่น้องหนู4
ได้เลยครับ
เดือนคุณมันน่ะบ่
นี่แม่เขาครับผม
มันบ่ลงบ่นี่
ครับบ่ครับผม
โอ้ย
นี่แม่เขานี่พ่อเขานะครับ
หนู4 เดือนบ่นี่
ซึ่งถ้าเฮาสิเฮ็ดให้เขาอ้วนนี่หนูตัวนี้บ่ต่ำกว่าโล7โล8นะครับ
อืม
แต่เฮาบ่อยากจำเป็นครับ ลูกเขาบุญครับที่เฮาสิต้องเฮ็ดให้อ้วนนะครับ
อืม
พ่อแม่เขาให้เขาเบิ่งจังซี่มันก็โครงสร้างเฮาก็ฮู้แล้วว่ามันหนูใหญ่บ่ครับ
ขนมันงามเนาะ
แม่นครับผม
อืม
นี่ลูกเขาครับมาเบิ่งได้ครับ
ตัวลูกเขานั่นจักเดือนนั่นน่ะ
ลูกเขาบ่ทันได้ยานมเลยครับนี่
โอ้
นี่คือหนูยังบ่ยานมนะครับเบิ่งพ่อแม่เขาครับ ลูกงามกว่าพ่อแม่อีกนะครับ
อืม
เบิ่งขนครับ
อืม
สะอาดนะครับ ผมบอกเลยว่าสะอาดนะครับ
อืม อืม
หมูเห็ดเป็ดไก่น้ำบ้านเฮานี่เทียบบ่ได้ครับ
ตัวนี้จักเดือนนี่
ตัวนี้นี่ครับวันเกิดเขาครับ
อ๋อวันเกิด
มาเบิ่งได้เลยครับ
อืม
เกิดวันที่8เดือน10นะครับผมได้เบิ่งมันจักมือ
อืม
พฤศจิกา
โอ้ย
8เดือน10
เดือนกว่า
โอ้ย
นะครับผมเดือนกว่าๆนะครับผมยังบ่ทันได้พ่อยา
ตัวใหญ่แฮง
นะครับ
อืม
ครับพี่น้อง
อืมบ่ไปใส่เลยเนาะ
บ่ไปใส่ครับมีแต่สิหมุนลงหูเก่าครับ
โอ้ย ขนงามแฮง
เบิ่งครับพี่น้อง
นี่บ่ตัวละ5,000
บ่แม่นครับบ่แม่นนี่ครับ
โอ้ตัวนี้ลูก
งามๆเลยครับ
อืม
นะพอมาถ่ายบางทีครับเบิ่งให้เขาเจ้าเบิ่งระบบในบ่อนำนะครับ
อืม
นี่ครับ
อืมนี่ระบบในบ่อ
นี่ครับผม
สะอาด
สะอาดนะครับสะอาดสะอาดนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ระบบในบ่อนี่คือน้ำนี่เฮ็ดมันดูดกินเองมัน
แม่นครับผมมันจะดูกินเองเลยครับนี่
อืม
นี่ลูกมานี่
นี่ครับเบื้องข้างนอกนะครับ ระบบน้ำนี่เพิ่นสิต่อ
ง่ายๆครับบ่ต้องเฮ็ดมันยากครับ
ต่อสายยางเข้าไป
แม่นครับผม
สิดูดกินเอง
จะเป็นจุกน้ำกับไตนะครับ พี่น้อง
เออ
นะครับ
มันสิดูดกินแบบเขาเลี้ยงหมูเนาะ
ครับสบายครับ
อืม
ทาให้อาหารแล้วก็ทาเก็บลูกอย่างเดียวครับเลี้ยงหนู
คือน้ำนี่
นะครับ
มันดูดมันสิไหลมามันสิไหลอยู่นี่ตลอดแม่นบ่
แม่นครับ
อืมนี่คือระบบน้ำครับ
ง่ายๆเลยครับพี่น้องเลี้ยงแบบง่ายๆผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้ครับเด็กน้อยป.1
อืม
ป.2ก็เลี้ยงได้พี่น้อง
งามแฮงนี่
นะครับผม
ตัวนี้โลขึ้นแม่นบ่นี่
ตัวนี้ตอนนี้โล 3โล 4ครับโล 4ถ้าเฮาเฮ็ดให้เขาอ้วนนี่บ่ต่ำกว่าโล
โอ้ย
7โล 8ครับแต่ว่ามันสิบ่เซิงเก่งซึ่งบ่เก่ง
แม่นคือมันน้ำหนักมันหลาย
นะครับ แม่นครับ
มันอืด
มันสิขี้คร้าน
มันอืดอาดมันสินอนเว้น
ครับซึ่งสิเฮ็ดโครงสร้างเขามันใหญ่อยู่แล้วนะครับเบิ่งความยาวครับยาวกว่าแขนผมหมดเลยครับ
อืม อืม
หนูตัวนี้ยาวกว่าไม้บรรทัดครับผมวัดเบิ่งแล้วยาว45เซนครับหนูตัวนี้นะครับเบิ่งใส่กับแขนนะครับ
อืม ครับ อืม อ่า
เคยถูกมันกัดบ่
นะครับผม เคยครับ <laughs> แต่ว่าทุกมื้อนี้บ่ค่อยแล้ว
แต่ว่าถ้าจับหางมันบ่
ครับแม่นครับมันหนักโตมันนะครับมันขึ้น
กัด
จับแล้วเคยหางขาดบ่
มาหาเฮาบ่ได้ บ่ขาดครับเพราะว่าถ้าหนูท้องขาวนี่ขาดถ้าหนูใหญ่นี่บ่ขาด
บ่ขาด เออคือจับหางมันสามารถสิบ่มาเกี่ยวมาหากัดได้เนาะ
นะครับ แม่นครับ แม่นครับมันตัวใหญ่คันหนูน้อยคันมันเดี่ยวขึ้นมาได้มันเอี่ยวขึ้นได้อยู่เฮาก็สั่นลงนะครับ
เออเออเออมีเทคนิคการจับ
แต่หนูใหญ่นี่บ่สามารถเอี่ยวได้ครับมันหนักนะครับ
เออ มันหนักโตมัน
แม่นครับผมพี่น้อง
จะจับได้วะเนี่ยเอาหนูไหมคะ
จับได้ครับพี่จับได้เด้
เอาหนูไหมคะ
พี่ลองจับเบิ่ง ป๋าลองจับเบิ่งบ่เป็นหยัง
เอาหนูไหมคะ
เดี๋ยวผมสิเอาขี้ข้อเจ้าโยมีอยู่ตรงขี้ข้อได้มี 3-4 ตัวนะครับ
โอ้ยตัวใหญ่แฮง
นะครับพี่น้อง
ตอนสอนเอ้ย
นะครับ
อุ้ย
อันนี้ยังไม่ใหญ่เต็มที่นะครับอันนี้เพิ่งได้ลูกคอกแรกเอง
อืม
ยังเป็นหนูหนุ่มอยู่นะครับ
อ่า
นะครับผม
พี่น้องเอ้ยที่ผู้ใดอยากเลี้ยง
ประมาณนี้นะครับเลี้ยงไม่ยากครับพี่น้อง
หนูอะ เออ เลี้ยงบ่ยากมีที
ถ้าเขาเนี่ยครับ
บ่หาแต่ทีหลาย
ถ้าเขาอายุครบ45มื้อนะครับ
เออ
เฮาก็แยกออกไปขุนนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบ่อขุนนะครับพี่น้อง
เออ เออบ่หาแต่ทีหลายก็เลี้ยงได้
ครับผมเป็นหยังจังใส่รุ่น ก่อนพร้อมผสมนะครับก็เพราะว่ามันสิบ่กัดลูกเจ้าของนะครับพี่น้องนี่มาเบิ่งอีกคอกนึงครับอันนี้ก็งามเหมือนกัน
อืม ครับ ไปเบิ่ง
นะครับ
ตัวนี้คืออีหยังอ่ะ
ตัวนี
ขวดอีหยัง
้
เฮาเป็น EM กับน้ำส้มควันไม้นะครับเฮาจะฉีดในบ่อเฮานี่ประมาณอาทิตย์ละ1วัน
EM อืม สมควรมา อืม
อันนี้ขนาดว่าฉีดได้นี่ครับคันฉีดนี่สิบ่มีกินหยังเลย
อืม
อันนี้อาทิตย์กว่าแล้วผมบ่ทันมีเวลานะครับ
เออ
เฮาฉีดบ่ได้หลายนะครับฉีดเดี๋ยวผมสิพาฉีดนะครับ
อ่า เออ
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเฮ็ด
เออพ่นให้ดับกลิ่นเนาะ
ครับผม
อืม
ฉีดนี่ก็ได้ นี่ครับ
อ๋อฉีดใช่นี่ได้บ่
ฉีดใส่ใน
นี่ครับในบ่อเฮามันจะสะอาดจังซี่นะครับผมในบ่อหนูนะครับ
อืม ตัวนี้กับ ผัวเมียแม่นบ่นี่
แม่นครับผมเมีย
อืมเอาขี้บักพร้าวให้
อันนี้เป็นหนูเล่านะครับ เฮาเอาลงเป็นกาบเลยครับเดี๋ยวเขากัดของเขาเอง
อยู่นี่มันมีจักสายพันธุ์นี่
10 กว่าครับ 10 กว่าสายพันธุ์แม่นครับ
10 กว่าแม่นบ่ อืม
สายพันธุ์ใดดีๆนี่คือเอามารวมไว้นี่เบิด
เออ
<laughs> พอแม่พันธุ์แต่ละตัวนี่พอพันธุ์นี่ต้องราคา 2,000 บาทขึ้นไปที่ผมนำเข้านะครับ
อืม อืม
โอเคครับนี่เวลาฉีดนะครับฉีดถึงหนูเลยครับพี่น้อง
อืมอืม
นะครับฉีดถึงหนูเลย
อืม
ฉีดให้ทั่วกับพ่อนะครับ
อ่า
สิบ่มีกินหยังเลยบาดนี้สิหอมนะครับเขาสิหอม
อ่า ครับ
EM นะครับ
EM ก็หอมอยู่แล้ว
หนูก็สดชื่นนะครับเขาสิฉีดช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่าย 2เพื่อที่สิช่วงนั้นมันร้อนเนาะครับเนาะ
แม่น
บ่อเฮามันก็แห้งไวนะครับแล้วก็หนูก็ได้ผ่อนคลายครับ
อืม อืม
ฉีดเลยครับเบิ่งครับมันมักนะครับ
บ้าน บ้านอาหารนี่เฮ็ดจั่งให้จั่งใดนี่
เรียบร้อยอาหารเฮาหวานเลยครับ
โอ้
หวานเป็นน้ำแก่นะครับเป็นน้ำแก่แก่ๆนะครับผม
อืม
เพื่อที่จะเป็นหยังจังหวาน มันจังบ่แย่งอาหารกันนะครับ ถึงเฮาบ่ได้ให้หลาย สองตัวนี่ให้แค่ 4 ช้อนครับพี่น้อง 4 ช้อนเท่านั้นครับ
4 ช้อนนี่มื้อหนึ่ง
ถูกต้องครับ คืนหนึ่งเฮาให้อาหารตอน 2 ทุ่ม เป็นหยังจั่งให้ตอน 2 ทุ่ม ถ้าเฮามาให้ช่วงจักประมาณ 4-5 โมงแลงจั่งซี้ คือจั่งฟาร์มอื่นๆ ที่เขาเจ้าเฮ็ดนี่คือ ผมสังเกตเบิ่งแล้ว อาหารเก่ามันยังเหลือนะครับ มันยังกินบ่เบิด บางคอกมันกินบ่ทันเบิด แล้วถ้าเฮาให้อาหารใหม่ปั๊บ มันสิตื่นขึ้นมาประมาณ 6 โมงครึ่ง ทุ่มหนึ่งประมาณนี้บ่ครับ มันสิมากินของใหม่ได้บัด ของเก่ามันบ่กิน
บ่กิน
สรุปแล้วคือเฮาเสียอาหารทิ้งครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เฮายังบ่ทันต้องให้ครับ มันตื่นขึ้นมา 6 โมง ทุ่มหนึ่งนี่ มันตื่นขึ้นมามันบ่มีแนวกิน มีอาหารเก่ามันก็ต้องกินอาหารเก่า
มันต้องแคะก่อน
2 ทุ่มเฮามาบาดนี่เกลี้ยงครับ เม็ดเดียวก็บ่เหลือ
เล็ม
เฮาได้ใส่อาหารทุกเม็ดได้เป็นประโยชน์
เล็มจนเบิด
ถูกต้องครับนี่คือเทคนิคที่ผมใส่อยู่แล้วก็ได้ผลจริง
มันหิว
เป็นการลดต้นทุนแบบได้ดี ได้ดีมากๆ ครับ หนูเบิดฟาร์มนี่ ถ้าช่วงหนูหลายๆ พันกว่าตัวนี่ ผมเบิดเดือนละ 6,000 บาท เต็มที่คือ 6,000 บาท แต่ช่วงนี้
ค่าอาหาร
หนูมันก็ออกไปหลายแล้ว ช่วงนี้ตกอยู่ประมาณ 4,000 บาทครับ
อยู่เดี๋ยวนี้ทั้งหมดมีจักบ่อนี่
153 บ่อครับผม ก็สิขยายออกไปด้านหลังอีกนะครับ แม่นครับผม
ฟาร์มหนูน้ำยืน
นะครับผม ประมาณนี้ครับทำความสะอาดง่ายๆ
ครับ
ครับพี่น้อง ง่ายเกินเลี้ยงหนูบ่มีหรอกครับ มีแต่เก็บลูกมันออกกับถ้าให้อาหารครับพี่น้อง ถ้าเลี้ยงให้มันยากนี่แสดงว่ามันผิดครับพี่น้อง
ผิดสูตร
การเกษตรคือกันครับ คันเฮ็ดแล้วยาก บ่ว่าสิปลูกบักหมากรากไม้หยังก็ซ่าง คันยากแสดงว่ามันผิด แสดงว่าเฮาเฮ็ดผิด เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันครับ นะครับผม โทรศัพท์
ลูกค้าโทร ครับ ถามทาง
ครับ ขออนุญาตครับผม
เออ รับลูกค้า
ครับผมครับ ครับพี่ฮอดไส
พาพี่น้องมาค้นเคล็ดลับผู้ใดสิเลี้ยงหนูครับ
อ๋อครับผม เดี๋ยว พี่ได้ยินเสียงผมบ่นี่ นี่ พี่หันหน้าขึ้นมาทางหมู่บ้านแล้วก็พี่ก็ย่างขึ้นมาเลยนะครับ
ลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งหนู
ฮัลโหลครับ อ้าว พี่เห็นสระน้ำบ่ พี่ก็ย่างมาเลย สระน้ำหน่อยๆ มันสิมีกบอยู่ ครับ สาอยู่นะครับ
คลิปนี้ขอจบก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายอีกคลิปหนึ่งครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ สวัสดีครับ
พี่อยู่